ดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตา 12 ราศี ในทางโหราศาสตร์นั้นมีคำกลอนกล่าวไว้ว่ามัวเมาทายราหู โดยดาวราหูถือเป็นดาวบาปเคราะห์ส่งผลเสียกับดวงชะตา ตามตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าดาวราหูถูกสร้างจากผีขโมด 12 ตน จึงทำให้ดาวราหูมีกำลังเท่ากับ 12 และมีเลขประจำดาวเท่ากับเลข 8 ดาวราหูเป็นดาวธาตุลมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เป็นตัวแทนของเงา คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ในทางที่ดีดาวราหูหมายถึงการที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี เป็นคนฉลาดแกมโกง หรือมีเล่ห์เหลี่ยมทันคน สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เป็นคนที่ชอบการแข่งขัน กล้าได้กล้าเสีย สามารถปรับตัวได้กับทุกสภาพแวดล้อม แต่ในแง่เสียคือการลุ่มหลงมัวเมากับกรอกเชื่อถือไม่ได้ เป็นคนชอบสร้างภาพหรือหลงตัวเอง โอ้อวด ชอบเอาชนะ ขาดสติ กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย ไม่ถูกคุณธรรม ดาวราหูหมายถึงเงา ไม่มีรูปร่างตายตัว ไม่มีตัวตน จับต้องไม่ได้ ในแง่ของอาชีพอาจหมายถึงอาชีพในวงการบันเทิง อาชีพที่เป็นเกี่ยวข้องกับอาชีพสีเทา รวมไปถึงงานออนไลน์ งานต่างประเทศ งานที่ไม่มีชิ้นงานจริง เป็นดั่งเงา เช่นเดียวกับราหู ดาวราหูจะใช้เวลาโคจรในแต่ละราศีเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปีครึ่ง โดยตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดาวราหูจะย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีของดวงเมืองและดวงโลก ในทางโหราศาสตร์ ดาวราหูจะย้ายมามีกำลังมากขึ้น เพราะที่ผ่านมาดาวราหูในราศีพฤษภมีตำแหน่งเรียกว่าตำแหน่งนิจ หมายถึงตำแหน่งที่อ่อนแอหมดกำลังไม่ส่งอิทธิพลกับดวงชะตา แต่เมื่อดาวราหูย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีเมษจะเรียกว่าดาวราหู เป็นตำแหน่งเทวีโชค หมายถึงความโดดเด่นเป็นพิเศษในด้านเมตตามหานิยม การส่งผลให้คนเมตตารักใคร่โดยเฉพาะผู้ที่เป็นสตรีจะได้โชคลาภมากกว่าผู้เป็นบุรุษ ดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตาราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีเมษ ดาวราหูสำหรับชาวราศีเมษหมายถึงโชคลาภ โอกาสที่ดีที่ได้รับมาได้โดยง่าย ก่อนวันที่ 30 มีนาคม 2565 ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภ ภพกดุมภะ เป็นตำแหน่งราหูค้นทรัพย์ จึงทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนราศีเมษมีโชคลาภ มีรายได้เงินทองเข้ามามาก แต่ก็ต้องมีเหตุให้ใช้จ่ายออกไปมาก เหมือนเป็นคนกระเป๋ารั่ว เก็บเงินไม่อยู่ แต่หลังจากวันที่ 30 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป ดาวราหูย้ายเข้าทับดวงชะตา ดังที่ได้กล่าวไว้ว่า ดาวราหูเป็นดาวตัวแทนเรื่องของโชคลาภสำหรับคนราศีเมษ จึงเป็นข่าวดีสำหรับคนราศีเมษเหมือนมีโชคลาภมาทับตัว ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าคนราศีเมษจะรวย อีกทั้งดาวราหูยังย้ายจากตำแหน่งค้นทรัพย์ ทำให้คนราศีเมษเริ่มกลับมาเก็บเงินได้ ทำให้สถานะทางการเงินของคนราศีเมษดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของโอกาสในการที่จะมีโชคลาภทางการเงิน ในด้านการงานก็จะมีโอกาสได้มาแบบง่ายๆ สำหรับคนราศีเมษที่มีความตั้งใจในการทำงาน ดาวราหูจะให้โอกาสในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ คนทำงานมีโอกาสที่จะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ได้รับโบนัส เงินเพิ่ม เงินพิเศษจากการทำงาน ส่วนคนทำธุรกิจก็มีโอกาสได้งาน ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้น ถือได้ว่าเป็นช่วงที่รับรายได้จากโอกาสทางธุรกิจมาแบบฟลุกๆ แต่คนราศีเมษต้องระวังในเรื่องของโชคลาภ เรื่องของการพนันเสี่ยงโชค ธุรกิจสีเทา ระวังว่าจะมีโอกาสทั้งได้มากและเสียมาก ต้องระวังเรื่องของความโลภของตัวเอง จะกลับกลายมาทำร้ายตัวเอง อีกทั้งดาวราหูหมายถึงความลุ่มหลงมัวเมา เมื่อย้ายมาทับตัว ทับดวงชะตาของคนราศีเมษ ต้องระวังจะติดสิ่งเสพติด เกิดความลุ่มหลงมัวเมาในการพนันสื่อบันเทิงทั้งหลาย จนทำให้ไม่สนใจด้านอื่นของชีวิต อีกทั้งช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง โดยเฉพาะเรื่องการเงิน เมื่อดาวราหูกุมลัคจะส่งผลให้คนราศีเมษมีความกล้าได้กล้าเสีย มีความเป็นนักเลงมากขึ้น หากมีใครมาขอความช่วยเหลือก็มักจะใจอ่อน จึงต้องระมัดระวังคนมาอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจนกลายเป็นถูกหลอกใช้ เช่นการไปค้ำประกันหรือการให้ยืมเงิน แต่ดาวราหูจะส่งผลดีกับคนที่ทำงานด้านการบันเทิง ธุรกิจออนไลน์ การค้าขายระหว่างประเทศ รวมถึงผู้ที่ทำธุรกิจสีเทา ผู้มีอิทธิพลและนักเลงทั้งหลาย ถือได้ว่ากิจกรรมเหล่านี้ถูกชะตากับดาวราหูที่จะย้ายมาที่ราศีเมษ สำหรับคำแนะนำสำหรับคนราศีเมษคือ คนราศีเมษต้องมีสติในการใช้ชีวิตให้มาก เพราะถึงแม้ว่าดาวราหูจะเป็นดาวเรื่องของโชคลาภ แต่เมื่อเข้ามาทับดวงชะตาก็หมายถึงความลุ่มหลงมัวเมา เมื่อย้ายมาทับตัวทำให้คนราศีเมษจะหลงได้ในบางสิ่งบางอย่าง และต้องเตือนให้ตัวเองสม่ำเสมอว่า อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชค การพนัน เรื่องของสารเสพติด อบายมุข เพราะถึงแม้ว่าดาวราหูจะส่งเสริมให้เรื่องของโชคลาภของคนราศีเมษโดดเด่นขึ้น แต่ดาวราหูก็ยังเป็นดาวบาปเคราะห์ และยังเป็นดาวราหูที่ส่งผลในเรื่องของการมัวเมา และการที่คนราศีเมษโลภก็อาจจะถึงขั้นหมดตัวได้เลยทีเดียว นอกจากนี้คนราศีเมษควรมีสติในการใช้ชีวิตอย่าประมาท ขอให้นั่งสมาธิสวดมนต์ ยึดมั่นในคุณงามความดีเพื่อเพิ่มสติให้กับตนเอง ขอให้มีความมั่นคงในเรื่องของจิตใจที่เพิ่มขึ้น ไม่ไปหลงมัวเมากับสิ่งต่างๆที่เข้ามาล่อจิตล่อใจให้ไปหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งที่จะเข้ามาในตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งที่ดาวราหูจะอยู่กับดวงชะตาคนราศีเมษ สำหรับคำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตานั้น เนื่องจากดาวราหูหมายถึงเงา จึงควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง เช่นการถวายปัจจัยเป็นค่าไฟถวายวัด การถวายหลอดไฟ หรือการทำบุญที่ให้แสงสว่าง ทำบุญเกี่ยวข้องกับการให้ทุนการศึกษา หาโอกาสไปถวายพระพุทธรูป หรือบูชาพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหูที่วัดโพเป็นต้น